อัปเดตตะกะแตนอายุสามสบหกมื่อจ้าติดปีกประมาณหกเปอร์เซนแล้วจ้าบางตัวก็ยังเป็นไอเสือกากบางตัวก็ติดปีกเรียบร้อยแล้วอีกสักพักคงศีนาสีจับคู่ให้เห็นจ้าเมื่อนี้ได้ยอดอ้อยมาให้กินจ้าของโปรดเพันเลย ช่วงนี้คนตัดอ้อยหลายเอาก็เลยมีหยอดอ้อยให้ตะกะแตนกินจ้ะกินของหยอดอ้อยสีหอมหอมหอมคืออ้อยจ้ะหอมคือน้ำอ้อยเนาะตะกแะแตเป็นกระสีมักกู้ใดมีอ้อยกะลองเอามาให้กินเบิ่งเด้จ้ะหยอดอ้อยที่ข้าเจ้าตัดอ่ะข้าเจ้าบ่แพงจ้ะเอาสามารถไปเอาได้มีอาหารเสริมม้ามือนี่จ้ะพอดีกล้วยสุกเคื่อนหนึ่งแหละมันมัน มันโลนจ้ะมันเนาก็เลยได้มารองให้เพิินกินบ่ค่อยกินมันได้จ้ะบ่ค่อยโปรดส่วนมากสิไปกินยอดอ้อยแทนจ้ะคุณยายนั่งอยู่ทางหนอกคุณยายก็ได้กินยอดอ้อยหอมหอมหอมคือน,น้ำตาลอ้อยจ้ะ mm. คนก็นหอมตะกะแตงกะคือสิหวานยุวยยุ้ยแล้วแหละจ้ะลุ่มนี้กะ มีทั้งติดปีกมีทั้งบ่ท่านติดปีกจ้ะสายแล้วกะเริ่มสิก,กินแล้วจ้ะตากแดดอิ่มแล้วกะเริ่มสิก,กินแล้วมุ่มผุ่นเพิ่นกำลังหลอกขาบจ้ะพุ่นติดขอบมุงยู่คุณกำลังหลอกข่าบติดปีกมีวัฒนาการของตะก,กะแตนจ้ะธรรมชาติไหามาจังสี่ ฟังนนท์กะสิไปยืนไปจับอาบแดดแดดมาท่างพุ่นกับสิไปยู่ท่างพุ่นจ้ะส่วนตัวนี้เพิ่งจะลอกคาบเสร็จแล้วปีกยังขาวๆอยู่จ้ะปีกยังใสๆบางๆอยู่อีกสักพักจ้ะประมาณเที่ยงนี่เพิ่งกะสิปีกสปกสิเริ่มเป็นปีกตะกะแตนออกไร้ละจ้ะใส่เวลาบดุลจ้ะช่วงหลอกคาบนี่กระวังระวังเพิ่งกินกันเองจ้ะต้องหาอาหารในเพียงพ่อ อย่าหายอดอาหารนะจ๊ะว่าสันพันสิกินกันเองตัวได้ออนแอกะสิถือกินไปจ้าดูแลเป็นพิเศษช่วงนี้ขันพานช่วงนี้ได้กะสิเปอร์เซก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นจ้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย